อุดรไม่สำเร็จ เท่านั้นเอง พี่น้องประชาชนคนอุดรสมาชิกชมรมกว่า 500,000 คนเนี่ยเขาอยากเห็นความสำเร็จของชมรมคนรักอุดรในการสร้างอาณาจักรคนเสื้อแดง นี่คือสิ่งที่ผมยอมรับว่าผมวิตกกังวลตรงนี้ นี่วันนี้จะต้องโอนเงินไปให้เขาอีก 280,000 มันเสือกปิดบัญชีผมหมดเลยทุกบัญชีเลยนะครับ ดูสิครับพี่น้องครับ ค่าก่อสร้างผมต้องจ่ายทุก15 วัน 15 วันต้องจ่ายมีพี่น้องเอาเงินมาให้ผมที่เนี่ยคนละหมื่นบ้าง 20,000 บ้าง มีพี่น้องคนหนึ่งให้เงินดอลลาร์มา 2,000 เหรียญ นะฮะก็ได้ รู้สึกว่าจะ 68,000 หรือ 60,000 กว่านะครับก็ไปเข้าบัญชีไว้อ้าวมาอายัดไปแล้วตอนนี้ อายัดแล้ว เลยจะไปโอนให้กับทางอุดรก็เลยโอนไม่ได้เลยวันนี้ ดูดิครับพี่น้องความระยำของมันนะ โอ้สุดยอดครับพี่น้องผมไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆผมบอกหลังเวทีว่าผมไม่อยากพูดแล้วเนี่ยผมบอกกับทางคณะข้างหลังเวทีบอกไม่รู้จะพูดอะไร บอกคุณก่อแก้วพิกุลทองบอกไม่มีปัญญาพูดแล้ว พูดกันมา2 เดือนกว่าแล้วเนี่ยพูดมาจน หูจะฉีกแล้ว มันก็ไม่เคยฟังสิ่งที่คนแสดงได้นำเสนอไปเนี่ย สิ่งที่เราเรียกร้องไป นะครับเรานำพาประชาชนมาเรียกร้องเนี่ย มันไม่เคยฟังและเวลามันพูดในสภาตอนเป็นผู้นำฝ่ายค้านแม้แต่เสียงเดียวก็ต้องฟังดูมันพูดสิครับมันพูดได้ครับตอนเป็นผู้นำฝ่ายค้านมันอภิปรายนายกสมัครมันพูดเลยคนแสนคนหรือ1 คน ก็ต้องฟังนะครับแล้วดูวันนี้นะครับคนเป็นล้านล้านคนมามันยังไม่ฟังเลยมันมีแต่จะฆ่าให้ตาย แล้วมันบอกอีกสัก200-300 ชีวิตก็ไม่แปลกหรอกว่างั้น วันนี้มันกะจะเข้ามาให้ได้ พี่น้องประชาชนครับ ผมไม่อยากถามพี่น้องหรอกผมรู้ว่าพี่น้องสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะถามไปยังคณะสอช.ว่า พวกคุณมีจิตใจเป็นมนุษย์กันบ้างหรือเปล่า นะครับเจ้าคุณวัชนะสงครามออกมาบิณฑบาตคุณก็ยังไม่สนใจใยดีพระ500 กว่ารูปมาสวดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวานนี้500 กว่ารูป คุณก็ยังไม่ฟังแสดงว่าคุณไม่ใช่ชาวพุทธใช่ไหมเนี่ย คุณไม่เคยมีศีลห้าในหัวใจเลยใช่ไหม ผมถามพวกคุณหน่อย มันอึดอัดคับข้องใจนะครับพี่น้องครับ วันนี้พวกเราจะเข้ามามันก็ฆ่ามันก็ยิง มันจะตัดเสบียงอาหารให้คนในนี้อดตายดูสิครับความอำมหิตของมันเนี่ยมันคิดได้ยังไง นานาชาติเขาตำหนิมามันก็ไม่ฟัง ต่างประเทศทั้ง UN ทั้งอาเซียนเขาตำหนิมามันก็ไม่สนใจ มันต้องการปิดประเทศใช่ไหมผมถามหน่อย มึงต้องการจะอยู่ของมึงตามลำพังใช่ไหมอภิสิทธิ์ พี่น้องครับวันนี้เราหมดที่พึ่งจริงๆนะครับ ผมพูดเลยว่าวันนี้พวกเราไม่ใช่ดื้อ เราไม่ใช่ดื้อนะครับ เรามาเรียกร้องเพื่อนเราจากเราไปตั้ง50กว่าชีวิตแล้วตอนนี้ เราจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาบ้างเลยหรือ อภิสิทธิ์ให้มาบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ฝ่ายเดียว การเจรจามันต้อง 50-50 ไม่ใช่เจรจามึงเอาแต่ได้มึงเอาไป90กลัวมา10มันจะคุยกันรู้เรื่องได้ยังไง การเจรจามันต้องเสมอเสมอกัน แต่นี่การเจรจามึงจะเอายังไงมึงต้องได้อย่างนั้นแต่พอกูจะเอายังไงมึงไม่ให้แล้วจะบอกว่าการเจรจามาล้มปลองดองว่างั้นหาว่าเราล้มปลองดอง นี่ครับพี่น้องความเห็นแก่ตัวของไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไอ้คนที่ไม่มีความคิดเป็นผู้นำฟังแต่คนอื่นแล้วมันกลัวพันธมิตรมาก วันนี้พี่น้องดูสิครับ สำนวนคดีของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเรื่องยึดสนามบิน ผู้ก่อการร้ายสากล โดยพลโทสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง หัวหน้าพนักงานสอบสวน นำเรื่องส่งรักษาการผบ.ตร.พลเอกประทีปตันประเสริฐให้เซ็นอนุมัติออกหมายจับไปขอศาลออกหมายจับ ป่านนี้ยังไม่เซ็นเลยนะครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันกลัวสนธิลิ้มทองกุลมาก ไม่รู้มันกลัวอะไรกันนักกันหนาครับพี่น้องครับมันกลัวจริงๆมันสั่งให้ สนธิสั่งให้อภิสิทธิ์ไปตายมันยังต้องไปตายเลยนะเนี่ยผมว่า นี่แหละครับพี่น้องพี่ที่เคารพความสองมาตรฐานมันชัดเจนที่สุด คดีพวกเรารวบรัดตัดตอนเร็วเหลือเกินแต่คดีพันธมิตร2 ปีละ มันยังไม่เซ็นอนุมัติออกหมายจับ แล้วจะให้เราเชื่อถือคำพูดคำจาของไอ้ อภิสิทธิ์ได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนทั้งแผ่นดินเขาได้ยินได้ฟังแล้วเขาก็เกิดความรู้สึกเดียวกันมีอารมณ์เดียวกัน วันนี้เมื่อวานนี้ที่อุบลก็มีการเผายางกันที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดพะเยานะครับจังหวัดขอนแก่นหลายจังหวัดตอนนี้มันเริ่มแล้วจะควบคุมกันไม่อยู่แล้ว เราไม่อยากให้เกิดความสูญเสียนะครับ ทรัพย์สมบัติเนี่ยเป็นของประชาชนทรัพย์สินทางราชการมันเป็นสมบัติสาธารณะ เราก็มีส่วนเป็นเจ้าของกันทั้งนั้น เราไม่อยากทำลายเลยนะครับ แต่พี่น้องประชาชนญาติของคนเจ็บคนตาย